ธรรมะสวัสดี วันนี้แม่ชีมีเวลาพอที่จะ มานั่งคุยเรื่องกายภาพ เราอายุหกสิบขึ้นมาถึงเจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ย ร่างกายเราก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนะคะ สำหรับถ้าเรารู้จักวิธีรักษาเราก็ไม่ต้องไป เปลืองสตุ้งสตังหาหมอนวดมั่งอะไรมั่งนะคะ เราก็ทำกายภาพของเราเริ่มทำตั้งแต่อายุสี่สิบ ค่ะแม่ชีก็เริ่มทำมาเมื่อก่อนนี้จะปวดหลังบ่อย ยกอะไร ผิดท่าหน่อยก็จะเคล็ดขึ้นมาแบบนอนแบไป เป็นอาทิตย์เลยกว่าเขาจะหาย หลังจะยอกเขาเรียกว่าหลังเคล็ด ปวดหลัง จน อ่าบางทีเหมือนกับเรามันเสื่อมเหมือนกับเราจะต้องไปผ่าตัด แต่แม่ชีก็พยายามที่จะทำกายภาพด้วยตัวเองนะคะ การทำกายภาพของแม่ชีก็ไม่ยากเย็นอะไรเราทำทุกวันเช้าเย็น อ่าเราก็สามารถที่จะ อ่าทำให้ร่างกายของเรานี้ไม่เกิดอาการ เอี้ยวตัวแล้วก็เคล็ดขึ้นมาหลังยอกมั่งอะไรมั่งต่างๆนะคะ มีน้องสาวเขา ปวดมากถึงกับต้องไปผ่าตัด เสริมกระดูกเสริมเหล็ก ก็ ถ้ามันเสริมแล้วมันเข้ากันได้มันก็ดีนะคะอันตรายเหมือนกันถ้าผ่าตัดเสริมเข้าไปแล้ว เกิดว่าไอ้เหล็กที่เสริมเข้าไปอ่ะมันไม่ balance กันกับร่างกายเราก็จะ ทุกข์ทรมานเคยเห็นครูบาอาจารย์ หลวงพ่อวันชัยภูสังโฆนะคะ โอ้โหท่านทรมานตลอดชีวิตท่านเลยค่ะพอผ่าตัดเสริมเหล็กเข้าไป อาการปวดไม่เคยบรรเทาเลยนะคะแม่ชีเห็นแล้วน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นถ้า เป็นธรรมทานค่ะแม่ชีจะแนะนำวิธีการ ทำกายภาพง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำเยอะทำเท่าที่จำเป็นเพราะว่าส่วนมาก หลังเรานี่แหละสำคัญที่สุดนะคะหลังบ่าไหล่เนี่ย เพราะฉะนั้นท่าที่จะทำต่อไปนี้ ขอให้ท่านเอาไปทำนะคะตื่นนอนมาก่อนจะไปล้างหน้าล้างตาก็นั่ง กายภาพซะหน่อยนาทีสองนาทีเอง แล้วก็ก่อนนอนก่อนนั่งสมาธิก็ทำท่านี้ซะหน่อยนึง มันก็ได้ผลนะคะระยะยาวเดี๋ยวนี้แม่ชีสบายๆเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว อาการปวดหลังจะไม่มีเลยนะคะ อาการหลังยอกหลังเคล็ดอย่างสมัยก่อนไม่มีเดี๋ยวตามมาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ คือเราก่อนเรานั่งสมาธิเราก็จะ ขัดสมาธิแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยคือการนั่งขัดสมาธิก่อนที่เราจะนั่งภาวนา นะคะเราก็นั่งตัวให้ตรง ค่ะ แล้วเราก็ อ่า เอามือมาจับเหมือนกับเราจะนั่งสมาธินะคะ แล้วก็เอามือค่อยๆลูบลงนะคะ ค่อยๆลูบลงแล้วก็โน้มตัวลงไปนะคะ โน้มลงไป โน้มไปเรื่อยๆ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 ค่ะ จน จนหน้าผากเราจุดจุดกับพื้นได้เลยค่ะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกทางปากนะคะ สูดเข้าทางจมูกลึกๆ แล้วก็อ้าปากผายออกนี่วิ่งลมปราณค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆโน้มตัวขึ้น สำหรับท่านที่ทำใหม่ๆก็อาจจะลงไม่ได้มาก แต่ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ อาทิตย์หนึ่งมันก็จะสามารถลงไปได้ เอาอย่างนี้แหละค่ะ เราก็ทำขึ้นมาอย่างนี้ ค่ะ สัก สี่ห้าครั้งนะคะ หรือได้สิบครั้งก็ยังดีค่ะ แล้วเราก็ทำเข้าไปอีก ค่ะ เนี่ยโน้มตัวลงไปนะคะ หัวจดพื้นไปเลยค่ะ เนี่ยจดพื้นไปเลยค่ะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆกั้นไว้ แล้วก็ปล่อยออกทางปาก อันนี้เขาเป็นการวิ่งลมปราณนะคะ สักสามครั้ง แล้วก็ค่อย โน้มตัวลุกขึ้น อย่างนี้แล้วค่ะ แล้วก็สูดเขาจะหายใจเข้าไป กั้นไว้ แล้วก็ปล่อยออกทางปาก อันนี้เขาเรียกว่าการวิ่งลมปราณภายในเราดี เพราะว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกง่าย เส้นสายทางร่างกายมันก็จะดีขึ้นนะคะ ค่ะ เราทำไปสักวันละห้าครั้งหกครั้งเช้าเย็น อันนี้ทำประจำเลยนะคะ ท่านี้นะทำประจำเลยนะคะ นี่เอาหัวจดพื้นอย่างนี้แหละค่ะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ ยกขึ้นนะคะ ค่ะ สังเกตดูหลังเราจะตึงนะคะ ทีนี้เส้นที่มัน มันตึงข้างหลังเนี่ย ถ้าเรายืดยืดทุกวันเหมือนยืดหนังกระติกใช่ไหมคะ มันก็จะค่อยๆหย่อนยาน ถ้าเส้นมันจะงอ มันจะมัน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 ก็จะตรงนะคะ เราก็เหมือนดึงดึงเส้นให้มันตรง ค่ะ แล้วอีกท่าหนึ่งก็คือ ท่าฤาษีขี้เมานะคะ อันนี้ดีค่ะ โน้มตัวลงไปนะคะ โน้มแล้วก็เหวี่ยงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือท่า ท่าฤาษีขี้เมาก็ได้นะคะฤาษีดัดตนนะคะแม่ชีก็จำมาแล้วก็มา เอามาทำอย่างเงี้ยค่ะ ทำอย่างเงี้ย ค่ะ เนี่ยทำอย่างนี้ ทางบั้นเอวเราเราก็จะได้มันจะยืดเลยค่ะ เนี่ยเราก็หมุนตัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็หมุนกลับคืนค่ะ หมุนกลับคืน เนี่ยหมุนกลับคืนนะคะหมุน ไปเรื่อยๆ สลับกันกับการที่เราโน้มตัวไปข้างหน้า นะคะ เนี่ยแล้วก็หมุนได้ทั้งคอทั้งบ่าทั้งไหล่เลยนะคะนี่ได้ทั้งคอทั้งบ่าทั้งไหล่เลยนะคะ สามสิบกว่าปีแม่ชีไม่ปวดหลังเลย เส้นสายไม่ตึงไม่อะไร ผังผืดก็ไม่เกาะ ค่ะเนี่ย ทำแค่นี้แหละค่ะสอง สองท่าแค่นี้ แล้วก็โน้มตัวลงไปเนี่ยให้หลังมันตึง อย่างเงี้ยลองเอาไปทำดูนะคะทำไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ทำครั้งสองครั้งแล้วหายนะคะทำเป็นเดือนๆเป็นปีๆทำไปเหมือนเรากินข้าวนะคะกินทุกวันอันนี้เราก็ทำทุกวันเช้าเย็น นะคะอันนี้คือการกายภาพทำให้เราไม่ปวดหลัง นะคะแม่ชีการันตีเลยไม่ปวดหลังเลยนะคะ แม่ชีทำงานหนักมากในแต่ละวันยกของหนักๆได้เจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ยจะแปดสิบแล้วเนี่ยยัง อ่ายกของหนักได้เพราะว่าแม่ชีทำมานานแล้วอันนี้ตั้งแต่เข้าวัดมา สามสิบกว่าปีแล้ว ค่ะทำมาเรื่อยๆก่อนนั่งสมาธิเราก็โน้มตัวลงไปก่อน ยืดหลังก่อนสักนาทีสองนาที เนี่ย แล้วเราค่อยนั่งสมาธินะคะค่ะ อันนี้สงผลบุญที่แม่ชีทำเป็นธรรมทานนี้ลองเอาไปปฏิบัติดูนะคะได้ผลจริงๆค่ะสาธุค่ะ